ห้า ข้อไม่โดนของ GPX drone หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ วาล์วไม่ประทับใจเท่าที่ควรนะครับ ซื้อรถอะไรจะหาซื้ออะไรได้ไหม ไม่ว่าจะลุยบนทางเรียบลูกระนาดนะครับ พื้นผิวที่ขรุขระเนี่ยเอาอยู่ครับ ผมบอกได้เลยพลาสติกมันค่อนข้างที่จะบอบบางมากเลย สวัสดีครับ พบกับผมครับมดรถบ้านๆนะครับ รายการที่จะพาคุณมารีวิวรถบ้านๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้า GPX Drone เหมือนเดิมนะครับ กับ ห้า ข้อโดน ห้า ข้อไม่โดนของเจ้า GPX drone หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ วาล์วตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จากที่ผมได้ใช้งานมาแล้วนะครับ เก้าร้อย โล แล้วผมได้ทำการ list ออกมาว่ารู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดีกับรถยังไงเนี่ย ผมทำการ list ออกมาแล้วเอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟังแล้วกัน อันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับ แล้วก็กับจากการใช้งานจริงนะครับ ก็เลยจะเอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับข้อดีข้อแรกนะครับที่ผมคิดออกมานะครับ ก็คือว่าเรื่องของราคาเรื่องของราคาเนี่ยในช่วงของรถที่อยู่ใน seg เนี้ยมันจะเป็นรถที่ถูกที่สุดอ่าผมพูดอย่างนี้แล้วกันถือว่าถูกที่สุดนะครับ ก็คือราคาอาจจะต่างจากค่ายอื่นอยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับ ประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งอ่ะโดยเฉลี่ยแล้วกันผมโดยเฉลี่ยว่าประมาณหมื่นหนึ่งแล้วกันสำหรับตัวนี้นะครับที่ผมถอยออกมานะครับเป็นรุ่น Keyless นะครับเป็นตัวกลางอ่าเรียกว่ารองท็อปก็ได้ เพราะว่าตัวท็อปมันจะเป็นสีลุ้งๆหน่อยอ่า Midnight Blue นะครับของเขานะครับก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ส่วนข้อที่สองต่อมาเลยดีกว่านะครับ ก็คือเรื่องของช่วงล่างครับโช้คหน้าโช้คหลังที่ผมขับขี่มาแล้วเนี่ยรู้สึกประทับใจโดยส่วนตัวเลยประทับใจมากๆเลย ไม่ว่าจะลุยบนทางเรียบลูกระนาดนะครับ พื้นผิวที่ขรุขระเนี่ยเอาอยู่ครับ ผมบอกได้เลยในความเร็วอยู่ที่ระดับไม่เกิน แปดสิบเก้าสิบ เนี่ยสบายๆเลยนะครับ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องไปอัปเกรดดีกว่าพูดง่ายๆก็เดิมๆเนี่ยใช้กันยาวๆเลย จนกว่าโช้คจะเสียไปแล้วกันเอางี้พูดง่ายๆแล้วกันนะครับ ส่วนข้อที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับข้อแรกในเรื่องของราคานะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์สี่วาล์วในราคา เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าบาทเนี่ย มันได้เครื่องยนต์สี่วาล์วแล้ว แต่กับค่ายอื่นๆเนี่ยก็มันจะหลุดไปที่หลักแปดแล้วนะกันอ่าผมพูดประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลเรื่องราคาเปรียบเทียบกันแต่ละร้านที่จำหน่ายรถแล้วกันนะครับ
ต่อมานะครับข้อที่สี่นะครับก็เป็นเรื่องของการขับขี่นะครับก็คือในส่วนของการออกตัวที่ดีขึ้นนะครับซึ่งเจ้า GPX เนี่ยจากตัวสองวาล์วเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นรุ่นสี่วาล์วเนี่ยทำทำให้การขับขี่ในเรื่องของการออกตัวเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นเลยนะครับทำให้การออกตัวเนี่ย smooth นะครับบิดเป็นมานะครับทำให้ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันและอีกอย่างนะครับ ในเรื่องของการออกตัวจากตัวสองวาล์วเนี่ยที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์กับผมมาเนี่ยก็คือมันจะออกตัวที่ ห้าพัน รอบนะครับส่วนในตัวของตัวสี่วาล์วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย รอบก็สามารถออกตัวได้แล้วนะครับก็คือจังหวะที่ออกตัวเนี่ยค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับ
ครับข้อที่ห้าเลยเป็นเรื่องที่ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับรถเสกนี้แต่คุณได้กันขโมยติดมาเลยนะครับสำหรับเฉพาะอ่าต้องพูดต้องพูดเฉพาะตัว keyless ละกันเพราะว่าค่ายที่เป็น keyless ทั้งหมดเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นแค่ key smart แต่เจ้าตัวนี้จะมีกันขโมยมาให้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องคุ้มๆเลยที่ติดมาจากโรงงานเลยนะครับโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับก็คือเรื่องของการที่รถจะถูกโจรกรรมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะมีเสียงกวนเตือนก็เป็นข้อดีของเจ้าตัวนี้ไปครับผมครับต่อมาเรามาพูดถึงห้าข้อไม่โดนของ GPX drone หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ วาล์วนะครับว่ามันไม่โดนอะไรบ้างในความรู้สึกของผมก็คืออย่างแรกเลยเรื่องแรกเลยเรื่องงานประกอบและวัสดุที่ให้มานะครับก็คือว่าเอ่ออย่างเช่นตัวสวิตช์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำนะครับ Start Stop Engine เอ่อมันความรู้สึกของผมแล้วกันมันเหมือนอุปกรณ์ที่ซื้อจากอาลีบาบามาใส่ในรถนะครับในขณะที่ค่ายอื่นอ่ะพลาสติกชิ้นพลาสติกเนี่ยดูเป็นเกรดดีกว่าอันนี้คือเป็นข้อติของผมเลยที่ที่ผมรู้สึกว่าในราคาเนี้ยมันมันน่าจะขยับขึ้นไปได้นะครับครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ต้องไหลลงมาพูดเลยก็คือตรงเรื่องของบริเวณสวิตช์ในการเปิดปิดนะครับที่ผมติเลยเนี่ยตรงนี้เลยที่ติหนักๆตัวช่องกุญแจฉุกเฉินนะครับตัวที่เป็นช่องเสียบกุญแจที่ผมเคยเปิดให้ดูในคลิปที่แล้วนะครับคือพลาสติกมันค่อนข้างที่จะบอบบางมากเลยมันน่าจะใช้เป็นอลูมิเนียมหรือว่าวัสดุที่เกรดดีกว่านี้เอาอย่างนี้กันผมก็ไม่รู้ว่าทางโรงงานเขาสามารถผลิตหรือว่าจัดหาพลาสติกที่มันดีกว่านี้ได้ยังไงบ้างเนี่ยครับเปิดโดยไม่ระวังเนี่ยหรือว่าขณะที่เปิดอยู่เสียบกุญแจไปเนี่ยไม่ระวังเนี่ยนิดเดียวเนี่ยหักเลยนะครับการเรื่องการล็อกคอเนี่ยค่อนข้างฝืดค่อนข้างฝืดเลยนะครับครั้งแรกที่ผมพยายามล็อกเนี่ยกับครั้งแรกของรถเลยเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างไม่ประทับใจเท่าที่ควรนะครับคือมันควรจะ smooth smooth มากกว่านี้นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นข้อเสียในเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็วัสดุต่างๆข้อแรกครับอ๋อที่เกือบลืมไปเลยเจ้าเก๊ะเจ้าเก๊ะมหัศจรรย์เจ้าเก๊ะมหัศจรรย์ของเราเนี่ยช่องเก็บของเนี่ยผมว่าในเรื่องของความลึกแต่ฝาปิดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับบางทีเปิดแล้วปิดยากมากยากจริงๆคือต้องไปดึงไอ้เจ้าตัวที่หนีบตัวสลักของตัวฝาเนี่ยออกมาช่วยซึ่งไม่รู้ว่าสปริงมันอ่อนหรือว่ายังไงอันนี้ก็ฝากทาง GPX หน่อยละกันเผื่อผมจะเข้าไปเคลมได้และจะแก้ไขให้ผมได้นะครับแต่ไม่ต้องเปลี่ยนรถนะผมชอบผมชอบคันนี้ที่ผมได้มาอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนรถให้ผมนะแค่ปรับปรุงให้หน่อยนะครับก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่อมาเลยไหลมาเลยเรื่องช่องเก็บของใต้เบาะรถนะครับก็จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ใส่หมวกลงไปให้ดูใช่ไหมเพื่อนๆลองกลับไปย้อนดูกันได้อีกทีนึงนะครับว่าเมื่อผมใส่หมวกเต็มใบไปหนึ่งใบเนี่ยมันไม่สามารถใส่เอกสารหรือเอ้ยมันไม่อย่างเอกสารยังพอใส่ได้แต่ว่าวัตถุอย่างอื่นที่เพื่อนๆจะใส่ลงไปเนี่ยค่อนข้างลำบากอ่ะอย่างชีวิตจริงของผมละกันพูดง่ายๆว่าผมต้องมีเสื้อกันฝนเนี่ยติดตัวไว้อยู่ตลอดเวลาพอผมใส่เสื้อกันฝนเข้าไปปุ๊บเสื้อกันฝนผมจะเป็นแบบหนานะครับเป็นแบบเป็นเสื้อกางเกงแค่ใส่ไปปุ๊บผมไม่สามารถที่จะเอาหมวกเต็มใบใส่ลงไปได้เลยอีกทั้งการดีไซน์ซึ่งผมไม่เข้าใจว่ามันจะมีไอ้โหนกโหนกพลาสติกเนี่ยเหมือนตัวเอ่อเหมือนจะหลบพวกลิ้นเร่งหรืออะไรภายใต้เครื่องหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจจริงๆเป็นการดีไซน์ที่ทำให้ความจุของตัวใต้เบาะเนี่ยมัน บอกปริมาตรไปก็ไม่เท่ากับการที่ใช้งานจริงนะครับตรงนี้ที่ผมเห็นข้อเสียเลยไหนๆก็พูดตรงนี้แล้วไหลมาหน่อยมันยังอยู่ยังอยู่ในช่วงเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของใต้ท้องรถนะครับใต้ท้องรถซึ่งไม่มีอ่ามีการให้บังโคลนมาจริงแต่ว่าตัวถังแล้วก็งานประกอบต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูไม่เหมาะกับราคาเท่าที่ควรอย่างเช่นตัวถังน้ำมันเนี่ยปล่อยมีการปล่อยเปลือยเกินไปหรือเปล่าอันนี้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการดีไซน์แบบไหนนะครับส่วนเรื่องของตัวท่อระบายพวกไอน้ำระบบไอน้ำอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ตลกจริงๆก็คือว่าตลกร้ายหรือเปล่าไม่รู้เออใช้ที่เล่นใช้ cable tie กันเลยครับมันเป็นสเปคของโรงงานหรือเปล่าที่ตั้งใจจะใช้ cable tie อยู่แล้วซึ่งผมว่ามันก็มีเข็มขัดที่ดูดีกว่านี้เข็มขัดรัดในตัวรถนะครับก็ลองเพื่อนๆลองไปดูกันแล้วกันนะครับว่ามันเป็นตัวตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่าของเพื่อนๆนะครับมาเลยต่อมาเลยก็เรื่องข้อสามแล้วกันนะครับเรื่องของน้ำหนักรถอันนี้คือจากข้อมูลที่ผมไปหาตาม spec sheet ของแต่ละค่ายมานะครับเจ้า GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ วาล์วเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าเพื่อนๆในหลายๆค่ายนะอันนี้คือจากข้อมูลที่ผมไปหาตาม spec sheet ของแต่ละค่ายมานะครับเจ้า GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ วาล์วเนี่ยไม่ได้มีกำลังแข็งแรงพออะไรประมาณนี้แล้วกันน้ำหนักเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมนะครับผู้หญิงอาจจะต้องแบกน้ำหนักค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ในขณะที่ค่ายอื่นเนี่ยน้ำหนักเฉลี่ยแล้วไม่เกินผมตีว่าหนึ่งร้อยสามสิบไม่เกินไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วกันผมพูดอย่างนี้กันปัดง่ายๆแล้วกันจะได้แบบไม่ได้เป็นการแบบไม่อยากเอามาเปรียบเทียบอะไรว่าเป็นจุดจุดตายของแต่ละรถอะไรอย่างเงี้ยกันนะครับแต่ด้วยเรื่องของน้ำหนักเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีน้ำหนักค่อนข้างมากเพราะว่าผมเนี่ยพยายามจะยกล้อหลังเพื่อขยับรถเนี่ยก็ยังยากเลยขนาดผมเป็นผู้ชายนะครับค่อนข้างแข็งแรงยกของที สามสิบสี่สิบ โลได้เจอเจ้าตัวนี้ไปแค่ล้อหลังเนี่ยยังยกไม่ค่อยนะครับนั่นแหละครับก็ด้วยท่วงท่าต่างๆนะครับเรื่องต่อมาเอ่อเซ็นเซอร์ต่างๆที่เสียดายไปนิดนึงว่าน่าจะใส่มาให้เลยอย่างช่วงของเรื่องเรือนไมล์ต่างๆนะครับทาง GPX เนี่ยมีให้เรือนไมล์มามีทิปให้มานะครับมีการบอกค่าเฉลี่ยการใช้เชื้อเพลิงมาแต่ในขณะที่ค่ายอื่นๆมีบอกว่าควรจะเปลี่ยนเรื่องของ V-belt นะครับมีมีโหมด V-belt ให้ดูว่าสายพานคุณควรจะเปลี่ยนเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับคือมันน่าจะมีเซ็นเซอร์ใส่มาเลยอ่ะแล้วทิปเนี่ยมีทิปแค่ทิปเดียวผมว่าน่ามีทิป A ทิป B เนาะเผื่อแบบว่าใครไปใครกลับเขาจะได้เอามาคำนวณ weight เฉลี่ยกันได้ว่าจะไปยังไงจะกลับเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยครับมันมันน่าจะใส่ให้มาเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องจุกจิกจุกจิกที่ผมเสียดายแล้วอย่างเรื่องเซ็นเซอร์อะไรที่ผมมองว่าค่ายอื่นเขามีผมว่าเจ้า GPX Drone ก็น่าจะใส่มาให้เรานะครับอาจจะเป็นเรื่องของการต้นทุนหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจด้วยส่วนต่างราคาอันนี้ก็ว่ากันไปตามของ GPX นะครับ เรื่องไม่โดนข้อสุดท้ายของ GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี สี่ วาล์วนะครับ คือเรื่องของบริการ ต่างๆก็คืออย่างคือพูดถึงศูนย์ service ละกันคือผมพอดีว่าผมอยู่ในเพจเพจหนึ่งในกลุ่มของ GPX Drone เมื่อมีเรื่องของชุดสีแตกอย่างเงี้ยจะมีคำถามที่เกิดขึ้นมามากมายนะครับไม่ว่าราคาตรงนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็หาซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงคือถ้าตามความคิดผมนะผมก็ซื้อรถร้านไหนก็คงจะไปถามร้านนั้นละมั้งแต่ผมว่ามันน่าจะมีมีแหล่งที่เป็น center ของ GPX มากกว่านะครับที่ให้ข้อมูลเรื่องตรงนี้เลยเพราะว่าหลายๆค่ายเนี่ยมันเอ่อมีหน้าเว็บไซต์ที่ให้ผู้ใช้ทั่วไปช่างนะครับเข้าไปเช็คราคาอะไหล่ได้นะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างใกล้เคียงกับหน้าเว็บไซต์เลยนะครับไม่ว่าจะไปซื้อตามตามศูนย์หรือว่าดูราคาจากหน้าเว็บนะครับข้อนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าอยากให้ GPX ช่วยผลักดันออกมาหน่อยนะครับรถที่มีผู้ใช้แล้วเนี่ยเขาจะได้รู้สึกเกิดความมั่นใจในตัวของ GPX นะครับรวมถึงตัวผมด้วยผมจะได้สบายใจว่า GPX ซื้อที่ไหนก็มีอะไหล่ซื้อรถ GPX ออกมาแล้วอะไหล่มันมีไม่ใช่ว่าไม่มีอย่าแบบไม่อยากให้ใครมาเจออุ้ยซื้อรถอะไรจะหาซื้ออะไหล่ได้ไหมมันมันไม่ควรมีคำพูดนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่า GPX ก็ถือว่าอยู่กับประเทศไทยมาได้หลายปีแล้วเหมือนกันแล้วรุ่นที่เป็นผ่านความคิดเห็นของผมเนี่ยผมก็ชอบหลายรุ่นอย่างเช่นพวก จี อาร์ สองร้อย อย่างเงี้ยครับพวก Gentleman อย่างเงี้ยค่อนข้างสวยเลยเป็นรถดีไซน์ที่ดีมากๆนะครับ
เพื่อนๆคนไหนนะครับที่รู้แหล่งในการเบิกอะไหล่หรือว่าศูนย์บริการที่เป็นของ GPX ได้โดยตรงนะครับเพราะว่าผมอาจจะไม่รู้ข้อมูลทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ก็สามารถมาแชร์ข้อมูลกันได้ครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ได้ประโยชน์นะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ได้ประโยชน์ไปด้วยเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับห้าข้อโดนและห้าข้อไม่โดนของเจ้า GPX drone หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ วาล์วตัวนี้ <laughs> สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาติชมในรายการเราหรือว่ามาคอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับทางทีมงานเราก็ได้ทำการอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นการต่อยอดให้พวกผมเนี่ยได้เอาข้อมูลของเพื่อนๆเนี่ยไปทำงานผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อนะครับในส่วนข้อมูลบางข้อมูลที่ผมอาจจะไม่รู้และเพื่อนๆรู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ใหม่ๆกันนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับก็ตามที่เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้เลยเราก็จะจัดให้เลยนะครับของ Top Speed ในรถเดิมๆนะครับกับอัตราสิ้นเปลืองนะครับพลังงานเชื้อเพลิงที่รถเดิมๆใช้เนี่ยวิ่งในแต่ละวันเนี่ยจากปั๊ม A ไปปั๊ม B เนี่ยหรือว่าวิ่งทั้งวันเนี่ยเติมหนึ่งร้อยบาทจะเติมเท่าไหร่เต็มถังอะไรไงเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำมาให้นะครับแต่ว่าเป็นการตัดสินใจเพื่อนๆจะได้เอาไปเลือกว่าจะใช้หรือไม่ใช้จะซื้อหรือไม่ซื้อเจ้าตัว GPX Drone กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูรายการเราแล้วก็อย่าลืมนะครับสำคัญเลยเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราครับไลค์แชร์ Subscribe นะครับกดได้กดเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับยังไงก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม